วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล เสด็จแทนพระองค์ ไปยังเมรุวัดอภัยเขตตาราม อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในพิธีพระราชทานเพลิงศพ ร้อยโทภูวิวัฒน์คำสง อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมา จากเหตุคนร้ายซุ่มยิง หน้าฐานปฏิบัติการ จาเตะบริเวณพื้นที่บ้านสนามบินหมู่หนึ่ง ตำบลเขื่อนบางลาง อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยโทภูวิวัฒน์คำสง เกิดวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก บิดาและมารดาชื่อ นายจรูญ และนางนิลนภาคำสง ด้านหน้าที่การงาน รับราชการทหารในตำแหน่ง รองผู้บังคับกองร้อยอาวุธเบา สังกัดกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่ สิบห้าช่วยราชการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ตำแหน่งผู้บังคับหมวดปืนเล็กที่หนึ่ง กองร้อยทหารราบที่สอง หน่วยเฉพาะกิจ กองพันทหารราบที่หนึ่ง